ครับทุกคนวันนี้นะครับสตาร์นะครับจะมาสอนรับของฟรีนะครับ เป็นหมวกน้องวัวที่สตาร์กำลังใส่อยู่เลยนะครับ ทุกคนนี่บอกเลยนะครับว่าเท่มากๆเลยนะครับ ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวสตาร์ไปสอนกันเลยนะครับว่าได้ไง โอเค งั้นเราไปกันเลย เข้า map ตามสตาร์มาเลยนะครับ map นี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวสตาร์นะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับ ฟังสตาร์ให้ดีๆนะครับว่าได้ยังไง คือเป็นการแบบรับของฟรีที่ง่ายมากเลยนะคะทุกคน ก็คือให้เรานะคะเข้าแบบนี้มา เราก็จะได้ทันทีเลยนะคะ ทุกคนเป็นหมวกวัวที่แบบรับง่ายมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวนะคะสตาร์นะคะพาไปดูนะคะว่าสตาร์ได้จริงไหมโอเค งั้นเราไปกันเลย นี่นะคะทุกคนหมวกวัวนะคะ บอกเลยนะว่าน่ารักมากๆเลยนะครับ ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับทุกคน งั้นวันนี้นะครับสตาร์ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สตาร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สตาร์ลาไปแล้ว สวัสดีครับ